ฮะ ผู้ ผู้พิทักษ์แมวส้มเหตุมันเกิดจากว่าผมนะครับกด solo rank มาแล้วผมก็เจอคนชื่อเดียวกับตัวเองตอนแรกอะผมนึกว่าเกมมัน bug แล้วชื่อซ้อนกันเว้ยแต่มันไม่ใช่นะมันผู้พิทักษ์แมวส้มอีกคนนึงนี่ชื่อเดียวกันกับกูอีกเอ้าจะให้ผมทำไงอ่ะก็ผมชื่อนี้มานานแล้วอ่ะผมเป็นผู้พิทักษ์แมวส้มตัวจริงคุณน่ะตัวปลอมนี่ทำเป็นแอบแฝงตัวมาเป็นแมวส้มปะเนี่ยเฮ้ยหรือแค่ตั้งชื่อแล้วบังเอิญคิดชื่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยแต่มันจะเป็นไปได้เหรอผู้พิทักษ์แมวส้มเนี่ยนะผมก็เลยพิมพ์ถามเขาไปว่านายตัวจริงเหรอแล้วเขาก็ยังไม่ตอบนะครับผมก็เลยถามอีกว่าแมวส้มตัวจริงเหรอแต่ว่าเทนนะครับคิดว่าผมมากับคนที่ชื่อผู้พิทักษ์แมวส้มอีกคนนึงเว้ยคือผมจะบอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ใช่อะไรเลยนะครับผมกดมาคนเดียวไม่รู้จักใครทั้งนั้นจนถึงตอนนี้แมวส้มเขาก็ยังไม่พูดอะไรเลยนะครับมันทำให้ผมสงสัยมากที่ผมสงสัยก็คือใน rank สามสิบกว่าดาวนี่มันมีคนตั้งชื่อกากๆแบบผู้พิทักษ์แมวส้มเดี๋ยวหรอคือชื่อมันออกจะโหลมากเลยนะครับคือแบบว่ามันยอดฮิตมากในหมู่ของเหล่า เอฟ ซี น้อยๆของผมอะผมก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสที่หายากมากที่จะเจอคนชื่อเดียวกับตัวเองนะครับใน rank โอเคครับพักเรื่องชื่อก่อนดีกว่าตอนนี้นะครับผมกำลังเจออีลินนะครับผมแล้วผมก็ poke อีลินไปหนึ่งทีนะครับอีลินถึงกับโยกเอวถอยเลยนะรับพลังความแรงของลูก จี เอ็ม ไม่ได้เลยสิและตอนนี้นะครับเทนก็กำลังมาผมรู้สึกว่าผมจะได้ kill ก็ตอนนี้แหละแล้วอีลินก็กำลังได้ใจนะครับคิดว่ากำลังกดผมอยู่แต่ไม่จริงหรอกเทนกำลังมาช่วยผมนี่แล้วเทนเขาไถอย่างสวยอ่ะทุกคนถึงอีลินจะ flick ไปแล้วแต่ก็ไม่รอดนะครับเฮ้ยแต่อีลินอาจจะเข้าป้อมผมก็ตามไปยิงถึงในป้อมเลยละกันได้ first blood มาสวยๆครับเป็น first blood ของไวโอคนสวยคนนี้นี่เองผมจะบอกว่าเอ้ยเทนคนนี้เล่นดีมากเลยนะครับและทีนี้เทนก็ไปป่วนฟาร์มหยานนะครับไม่ให้หยานได้เกิดไวเพราะฉะนั้นผมก็ไปช่วยเพื่อนนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยลัมเบอร์ flick มานะครับแล้วก็ตบปะแกงก้าเข้าไปแต่ว่ากลับเป็นตัวลัมเบอร์เองนะครับที่พลาดท่าให้แก่ฝ่ายผมเพื่อนเราก็เลยได้ kill ลัมเบอร์ไปนะครับและจังหวะนี้นะครับผมกับแมวส้มอีกคนนึงเนี่ยก็อยู่ด้วยกันแล้วนะครับนี่ผมขอถามอะไรหน่อยนี่คุณแอบแฝงตัวเป็นผมปะเนี่ยแฝงตรงแฝงตัวอะไรเล่าแกน่ะสิแมวส้มตัวปลอมเฮ้ยจะบ้าเหรอผมสิตัวจริงแกเดี๋ยวตัวปลอมก็ว่าไปนะครับตอนนี้แมวส้มอีกคนนึงเขาก็ยังไม่พูดอะไรเลยนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ใช่เพื่อนผมไม่ใช่อะไรทั้งนั้นตอนนี้ทีมเรานะครับก็ สี่ศูนย์ แล้วนะครับต้องชิงความได้เปรียบด้วยการเอามังกรแต่ว่ามังกรเนี่ยมันจะเดินหนีไปไหนวะเนี่ยแล้วผมก็จะอ้อมไปยิงมังกรนะครับแต่ว่าดันเจอลอเรียวซะงั้นผมก็ต้องถอยแล้วโอ้ไม่ได้แค่เจอลอเรียวนะครับเจอหยานด้วยแล้วหยานเนี่ยพุ่งตรงมาที่ผมเลยนะครับแต่ว่าแมวส้มอีกคนนึงเนี่ยก็ละทิ้งมังกรนะครับคือแบบเสียสละมังกรเพื่อมาช่วยผมอะโอ้โหน่ารักมากเป็นแมวส้มที่น่ารักที่สุดอะแล้วจ้องหน้าผมทำไมเหมือนจะพิมพ์อะไรสักอย่างนะครับแต่ไม่ใช่ก็คือยืนรอ skill เฉยๆจนตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ยิงมังกรช่วยแมวส้มอีกคนนึงเลยแล้วเทนเขาไถสวยมากผมก็เลยต้องมาช่วยเทนก่อนนะครับแล้วทีมเราก็ได้ kill ไปนะครับแล้วก็ได้มังกรมาด้วยโอ้โหคุ้มสุดคุ้มอะตอนนี้ชะตาฟ้าลิขิตแล้วนะครับว่าให้อีลินต้องตายนะครับเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเตรียมไดป้อมกันขนาดนั้นอีลินแกไม่รอดแน่เรียบร้อยครับผมแต่ว่าแปลกใจเหมือนกันนะครับที่ผมยิงบาซูก้าโดนหน้าอีลินเต็มๆขนาดนั้นแต่ผมก็ยังไม่ได้ kill นะครับเอาอีกแล้วนะครับฝั่งเราเนี่ยไปป่วนฟาร์มเขาเก่งจริงๆเลยนะครับแล้วก็ไถลัมเบอร์มาแบบนี้ลัมเบอร์ตายแน่แกจะหนีไปไหนแกไม่รอดแล้ว นี่แน่แล้วผมก็ลาดเพื่อนเลยนะครับตึงๆเหมือนว่าลัมเบอร์จะแค้นผมนะครับแล้วก็ flicker โยกมาต่อยผมอีกแล้วนี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ยไอหินฉันจำได้ว่าชาติที่แล้วแกฆ่าฉันโอ้แล้วแกก็มาเอาคืนแบบนี้เนี่ยนะยังเร็วไปร้อยปีที่จะฆ่าฉันนะไอหินและแมวส้มอีกคนนึงเนี่ยเขาก็เข้าไปได้ป้อมเลยนะครับผมก็ต้องตามแล้วอย่างเงี้ยบอกเลยว่าช็อตนี้เนี่ยสุดจริงเลยนะครับเพื่อนร่วมทีมเรานี่ได้ป้อมกันเก่งจริงๆแล้วผมก็ได้ kill อีลินมาอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เคลียร์ creep หลังป้อมไปเดี๋ยวรอ creep เรานะครับเข้าป้อมแล้วก็จะได้ป้อมนี้แล้วแล้วก็เรียบร้อยนะครับ creep เข้าป้อมแล้วป้อมก็แตกเป็นที่เรียบร้อยทำดีมากเพื่อนๆเพื่อนเปิดผมตามนะครับบอกเลยว่าเกมนี้ผมต้องได้ M ชัวร์แบบชัวร์ๆเลยอ่ะเพราะว่าไวโอเล่นดีขนาดนี้สวยขนาดนี้ลูก จี เอ็ม ค่ะเออ โอ้ยไอหินนี่ทำผมอีกแล้วไม่รู้ว่ารอเลี้ยวจะบินไปไหนนะครับแต่ว่าขอยิงตอดหน่อยละกันอ๋อสุดท้ายก็มาหามาแกงก้านะครับมาหาตัวที่แบบตัวเองลำได้แต่ไม่เป็นไรผมแรงฮะทำไมผมถึงไปได้ kill อีกแล้วล่ะเนี่ยมาแกงก้าได้ไปอีกแล้วผมไม่เข้าใจว่าช็อตที่ผมอยู่กับมาแกงก้าผมมักจะไม่ได้ kill ตลอดเลยทั้งๆที่ผมแบบว่ากด ulti ยัดหน้าศัตรูไปผมก็ยังไม่ได้ kill แต่ damage อันน้อยนิดของมาแกงก้าดันได้ kill ซะงั้นฮ่าแปลกแล้วเราก็ได้ป้อมกลางไปนะครับแต่สังเกตว่าลัมเบอร์เนี่ยยืนนิ่งเลยคือแบบเป็นอะไรหรือเปล่านายโดนแม่ใช้ล้างจานหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่ละอันนี้คือตั้งใจยืนล่อผมละเนี่ยกดสติกเกอร์ด้วยโอ้โห feel แบบแน่จริงก็เข้ามาสิฉันไม่โง่เข้าไปหรอกนะไอหินตอนนี้ผมมาช่วยเพื่อนนะครับแต่ว่าเพื่อนตายก่อนแล้วหยานเนี่ยเขาก็จะไหลมาหาผมนะครับแต่โทษทีนะครับผมแรงกว่าและเพื่อชิงความได้เปรียบให้กับทีมอีกเช่นเคยนะครับเราก็ต้องมาตี dark พอได้ dark แล้วเนี่ยเราก็แทะๆป้อมไปเรื่อยนะครับผม <laughs> แล้วตอนนี้เนี่ยทีมตรงข้ามนะครับก็โดนทีมผมโจมตีจนแบบแทบจะมุดดินหนีแล้วนะครับแต่จนถึงตอนนี้นะครับแมวส้มอีกคนนึงเขาก็ยังไม่พิมพ์อะไรมาเลยนะครับซึ่งมันทำให้ผมสงสัยมากเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมจบเกมนี้ไปผมก็จะ add เขาไปนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมถึงชื่อเหมือนผมแต่ตอนนี้นะครับอีลินเขาก็อยู่คนเดียวแล้วผมก็ยิงเข้าไปนะครับโอ้โห นี่มันคือพลังของลูก จี เอ็ม นะครับอีลินจำไว้และอย่างคิดจะหนีนะครับผมไม่ให้หนีหรอกผมไม่ให้หนีหรอกและแล้วเกมนี้ก็ชนะไปนะครับโอ้โหแมวส้มสองคนนี่มันตึงจริงๆแล้วผมก็มาส่องโปรไฟล์ของผู้พิทักษ์แมวส้มอีกคนนึงนะครับแต่ว่าต้องขอเพื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันโอ้โหแล้วดูสิครับ main หยานแพนด้าเฟนิกโอ้โหนี่มันผู้พิทักษ์แมวส้มในอีก multiverse หนึ่งแต่ว่าส่องได้ยังไม่ทันไรนะครับแมวส้มอีกคนนึงเขาก็ชวนผมมานะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะมากับแฟนนะครับผมเฮ้ยเขามี
นี่ไงพี่ พี่ตัวจริง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลแมวส้ม
ฮัลโหลครับ ครับพี่
<laughs> ทำไมถึงชื่อแมวส้มอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร
ดังชื่อแบบอันนี้คือคิดเองใช่ไหมครับ
ใช่พี่เจพี่
โห แสดงว่าแบบความคิดเรามันเหมือนกันแปลกมากเลยนะผมไม่เคยเจอคนชื่อเหมือนแบบ ตัวเองขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ เฮ้ย <laughs> ผมเล่นอะไรเนี่ยผมเล่นออฟก็ได้ <laughs> อันนี้อันนี้ชื่ออะไรเหรอครับแมวส้ม
ชื่อปอนครับ
ปอนใช่ไหมครับผมชื่อพีทนะครับโอเคครับแล้วเราก็ได้ผลสรุปออกมาแล้วนะครับว่าคนที่ชื่อผู้พิทักษ์แมวส้มเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจจะก๊อปชื่อผมนะครับแต่ว่าดันมาตรงกับชื่อผมซะงั้นอ่ะเฮ้ยเราสองคนนี่มันคิดเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน
<laughs> แต่ดูจากลักษณะการที่เขาพูดคุยกับผมเนี่ยเหมือนเขาจะไม่รู้จักช่องผมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่คิดว่าเขาตั้งใจก๊อปชื่อผมนะอ่าฝั่งตรงข้ามนะครับเปิดอลิสมาคนแรกเลยแบบนี้ก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับมีช่องโหว่เพราะว่าเปิด
นี้
sup มาก่อนมันจะทำให้แบบว่า ไม่มีตัวแก้ทางฝั่งเรานะครับและทีนี้เนี่ยฝั่งนั้นเขาก็เปิดลิเลียนากับมูลาดมานะในตอนนั้นที่ผมคิดเนี่ยผมคิดว่ามูลาดน่าจะมา
ครับ
offlane นะครับผมก็เลยหยิบเวเลสไปถามว่าเวเลสนี่มันแก้ทางมูลาดได้เหรอผมตอบเลยนะครับว่าผมไม่รู้
และ
<laughs> คือผมไปเห็นดราม่าในกลุ่ม rov มามันมีเวเลสเม็ดส้มคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเล่นเวเลสชนเลนมูลาดแล้วชนะได้ผมก็เลยว่าเอ้ยอยากลองบ้างจังเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมูลาดมันเป็นตัวที่แบบว่าวิบวับซิกแซกมากซึ่งเวเลสมันดูเหมือนจะตามไม่ทันใช่ไหมแต่เวเลสคนนั้นอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะชนเลนกับมูลาดแล้วเขาชนะตลอดเลยสรุปแล้วจริงๆก็คือมูลาดนะครับไม่ได้มา
ครับ เพราะ แต่
offlane นะครับมูลาดไปฟาร์มส่วนไอรีเนี่ยมา offlane แทนมันก็ทำให้ผมเริ่มลำบากใจอยู่นะครับนิดนึงเพราะว่าตัวผมเนี่ยมันค่อนข้างแพ้ไอรีเลยส่วนแมวส้มอีกคนนึงเนี่ยเขาก็เล่นหยานนะครับตัวที่ผมไม่เล่น
เลย
<laughs> คือเป็นคนที่แค่ชื่อเหมือนกันเฉยๆแต่นอกนั้นไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะครับถึงแม้จะเจอไอรีแต่เราก็สู้ตายแต่ด้วยความที่ไอรีเนี่ยมันจะอ่อนต้นเกมใช่ไหมครับผมกับไอกี้เนี่ยเป็นตัวต้นเกมผมก็เลยลุมซะเลยไอรีเนี่ยก็โดนผมปั่นไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็โดนลูกบอลอิกกี้จนตายเลยนะครับ
ซึ่ง ไอ
First Blood จากนั้นก็มาเอามังกรเล็กนะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยเวลสี่ไวขึ้นนะครับและเราก็รีบขึ้นไปเติมเพื่อนที่เลนมังกรนะครับตอนนี้เนี่ยต้องรอศัตรูนะครับมาเปิดมังกรก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปนะครับเวเลสเมสส้มเนี่ยเขาพูดประมาณว่าเขาไม่เน้นตามมูลาดนะครับแต่ว่าเขาเน้นดักพุ่มแล้วก็ฉึกฉึกเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วมูลาดก็จะไม่มี skill หนีนะครับแล้วผมก็ได้มูลาดไปนะครับตอนแรกคิดว่าจะได้ลิเลียกับอลิสแล้วครับแต่ว่าลิเลียกับอลิสเนี่ยหนีเร็วจริงๆก็เลยต้องถอยลงมาดักพุ่มนะครับแต่ผมไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับเลือดตัวเองน้อยกว่าศัตรูแต่ว่าพุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วก็โดนลุมตายนะครับผมอะไรเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่ามั่นหน้าหรือเปล่า
ผม
<laughs> ด้วยความที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเวเลนนะครับผมก็เลยกะ damage มันไม่ถูกพอเข้าไปเนี่ยผมก็เลยโดนสวนพอผม
นะครับ
combo ใส่ไอรีไม่ตายเนี่ยไอรีก็กลับมาสวนผมแล้วเขาก็ได้ kill ผมไปนะแมวส้มก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยรอของก่อนอย่าเพิ่งไปบวกโอเคจริงๆผมก็ไม่ควรบวกแหละเมื่อกี้เพราะว่าเงินผมก็น้อยกว่าไอรีด้วยและไอรีมันก็ซิกแซกด้วยแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ
แมว เพราะ
ตอนนี้หยานก็เวล สิบเอ็ด แล้วนะครับ อีกแค่เลเวลเดียวนะครับก็จะแผงฤทธิ์ได้แล้ว ตอนนี้ผมก็เจอไอรีเลือดครึ่งหลอดอีกแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เข้าไปเหมือนตอนนั้นอีกแล้ว เขาเรียกว่ามีอุทาหรณ์สอนใจนะครับผมหยานผมเลเวล สิบสอง แล้วนะครับ ตอนนี้ทีมเราเนี่ยก็เริ่มได้เปรียบแล้วนะครับ มันกลายเป็นว่าไอรีเนี่ย flick เข้ามาแล้ว ulti นะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้คือโยนหรือว่ากะ damage พลาดหรือยังไงนะครับ เพราะเท่าที่ผมเล่นไอรีมาเนี่ยคือเข้ามาแบบนั้นคือตายชัวร์นะครับ ไม่มีทางได้ kill เพราะว่า damage ไอรีมันยังไม่ได้จัดขนาดนั้นแล้วเราก็ตีไปครับตีไปแล้วเราก็ได้ป้อมมาแล้วนะครับเพื่อเอาป้อมกลางให้ได้เนี่ยผมก็เลย ulti เข้าไปนะครับแต่ว่าเขากดล้างนะครับผมก็เลยต้องถอยกลับมาก่อนในเมื่อรู้ว่าเราจบไม่ได้นะครับแล้วก็ถอยมาตั้งหลักแล้วก็เอาป้อมข้างๆก่อนดีกว่านะครับจังหวะนี้เนี่ยไอรีพลาดอีกแล้วนะครับโดนผมจิ้มฉึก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 แล้วก็ตายนะครับผมแล้วเราก็ถอยมาเอา dark ช่วยหยานนะครับและเราก็จะต้องจบภายในตอนนี้แล้วหยานเนี่ยเลือกปล่อย dark เลนบนนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาสองป้อมข้างบนนั้นให้ได้หลบพุ่มอยู่ดีๆนะครับเดินมาจ้าเอกกับฮายาเตะแต่ว่าผมดันไปเปิดอลิสกันนะครับ ulti ใส่อลิสอลิสตายนะครับฮายาเตะนะครับคิดจะหนีนะครับโดนผมจิ้มไปหนึ่งทีนะครับเรียบร้อยเลย
และ
แล้วเราก็จัดการเอาป้อมบนมาได้นะครับเรียบร้อยทีนี้นะครับเหลือลิเลียนาตัวเดียวนะครับในการดันป้อมและลิเลียเนี่ยโป๊กสองคิดว่าจะเข้ามาข่วนตายนะครับแต่ว่าไม่ตายนะครับผมเจ้ายังแรงไม่พอไอ้หมาแก่
และ ผม
แล้วเราก็ชนะไปนะครับในตานี้แล้ววันนี้นะครับก็ได้มาสองดาวเลย
เย่
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมพากย์คลิปสนุกหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าการพากย์แบบนี้เนี่ยมันทำให้ทุกคนสนุกได้หรือเปล่านะครับถ้าสนุกเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปนี้ให้หน่อยนะครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับดูคลิปให้มีความสุขนะ